สวัสดีค่ะ ก็พบกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนในส่วนของเทคนิคนะคะ ประจำวันที่ 12-16 พฤศจิกายนนะคะ จะพบว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ดัชนีได้พยายามขึ้นทดสอบแนวต้านเดิมนะคะ บริเวณ 1314 1315 นะคะ แล้วก็ยังไม่ผ่านขึ้นไปนะคะ พักตัวลงมาแล้วก็ลงค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะ ก็คือหลุด EMA 25 วันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทำหน้าที่เป็นแนวรับที่สำคัญนะคะ ก็หลุดลงมาตรงจุดนี้ก็เลยกลายมาเป็นแนวต้านนะคะ ในขณะที่เครื่องมือเนี่ยกลับมาส่งสัญญาณขายอย่างพร้อมเพรียงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังมองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะพักตัวลงต่อไปนะคะ แต่ว่าแนวรับเดิมบริเวณ 1270 เนี่ยก็ยังน่าจะแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ยังน่าจะรับอยู่นะคะ ก็คือมองแนวรับเดิมที่ 1270 ก่อน แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นต้องระวังก็คือถ้าหลุด 70 ลงมาแล้วลงมาต่ำกว่า EMA 75 วันด้วยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นจุดถอยหรือจุด cut loss สำหรับการลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ บริเวณ EMA 25 วันนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1265 จุดนะคะ ถ้าหลุดลงมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ส่วนแนวต้านเนี่ยนะคะ คิดว่าถ้ามีการ rebound ระหว่างสัปดาห์ขึ้นไปยังไงก็คงจะไม่พ้นแนวต้านเดิมนะคะ แล้วก็เลยปรับลดลงมาเล็กน้อยนะคะ เป็นประมาณ 1310 จุดนะคะ หุ้นในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็เลือกเป็น selective buy เช่นเดิมนะคะ โดยตัวแรกนะคะจะเป็นตัว Hot Pot นะคะ TPI Polene แล้วก็ CPN นะคะ สัปดาห์นี้มี 3 ตัวนะคะ เริ่มจาก Hot Pot นะคะ ถึงจะเป็นหุ้นใหม่นะคะ แต่ก็จะเห็นว่าแกว่งตัวในแนวโน้ม up trend นะคะ หรือว่าเป็นขาขึ้นอย่างสวยงามทีเดียวนะคะ แล้วก็ล่าสุดที่มีการพักลงมา ชนกรอบล่างของ trend line ในช่วงต้นสัปดาห์ก็ปรับตัวขึ้นมาได้นะคะ ราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ในลักษณะกลางๆของกรอบแนวโน้มนะคะ แล้วก็ ถ้าปรับตัวขึ้นนะคะ แนวต้านแรกเบื้องต้นเนี่ยเรามองไว้ที่6บาท15 สตางค์นะคะ ถ้าทะลุขึ้นไปได้เนี่ยมีลุ้นการเกิด high ใหม่นะคะที่บริเวณ 7 บาทนะคะ ตัว Hot Pot เนี่ยแนวรับจะอยู่ที่5บาท30นะคะ แล้วก็ cut loss นะคะก็คือ5บาท15 สตางค์นะคะ ซึ่งเป็นกรอบล่างของ trend line นะคะ คือถ้าหลุดตรงนี้มาก็จะไม่ดีแนะนำว่าถอยก่อนนะคะ ถัดมาก็คือตัว TPIPL นะคะ ตัวนี้เนี่ยเกิดสัญญาณในกราฟแท่งเทียนที่แสดงถึงความเป็น bullish นะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น pattern ของ rising tree method นะคะ ก็จะเห็นว่าเกิดแท่งเทียนแท่งสีขาวแท่งแรกนะคะ แล้วก็พักตัวเป็นแท่งเล็กๆ ลักษณะของฮารามิเนี่ยนะคะ สามสี่แท่งติดต่อกันนะคะ แล้วก็มีแท่งเทียนสีขาวขนาดใหญ่ประกบคู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกับ เป็นการพักตัวเพื่อให้เกิดแรงที่จะเหวี่ยงกลับหรือแรงส่งที่จะเบรกแนวต้านด้านบนขึ้นต่อไปนะคะ ลักษณะเช่นนี้เนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะถ้าตีกรอบ trend line ขึ้นมาเนี่ยน่าจะไปได้อีกเท่าตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็มองแนวต้านไว้ประมาณ 17.30 บาทถึง 17.50 บาท รับอยู่ที่ 15.60 แล้วก็ cut loss ที่ 15.50 นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว CPN นะคะ ตัวนี้ก็พักตัวลงนานนะคะ แต่ว่าลักษณะของการสร้ ร้างฐานได้นะคะ แล้วก็ฟื้นตัวจากเส้น EMA 75 วันขึ้นมานะคะ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นของเครื่องมือ Modified Stochastic ซึ่งอยู่ในเขต Oversold ด้วยนะคะ ในขณะที่ตัวที่ใช้ยืนยันแนวโน้มนะคะที่เราใช้ก็คือตัว Directional Indicator เนี่ยจะเห็นว่า DI บวกอยู่เหนือ DI ลบมาได้นานพอสมควรทีเดียวนะคะ ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ CPN เนี่ยแนวรับจะอยู่แถวแถว70 บาทนะคะ แนวต้านแรกที่ 75 นะคะ แล้วก็ถัดไปที่ 77 บาทสลึงนะคะ Cut Loss จะอยู่ที่ 69 บาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ